สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า จอยขึ้นมาเฮ้ย ลาบหมูแกงขี้เหล็ก ซุปมะเขือ ฝีมือน้องแสงบ่
มันเคย
ฝีมือน้องแสงคำ จอย ขึ้นมาพี่เอ้ยสิเล่าให้ฟัง ขึ้นมาขึ้นมา เราจอยลงอ่ะเป็นเบาหวานแห้งอยู่น่ะ ขึ้นมาเฮ้ย
โอ้ยยังมีงานเห็ดเนาะ นี่คือแล้วก็ได้
<laughs>
เนาะ
ไปใส่เลย ทำไม จะตอนค่ำๆ
โอ้ยเด็กกินกับยากเลย
อีบ้า
สบายเนาะ
กินไปกินไป
เห็นน่ากินกับบ่อยากแต่หน้าของมึง
มึงอยากยังสั่งอยากน้ำแดง
มันเนี่ยนะเฮ้ย มันข้างไป ฮะ ปากตาย พอสิช่วยหน้าก็ ต้องบดส่วง กินเบียร์หลายคน
เองอาบน้ำแล้วเอง
อะไรได้ได้ ปากใต้ของ ปากใต้พี่น้อยเฮ็ดเพิ่งกินกับมันไปแค่
โอ้ มึงม่วนอยู่เลย
ช่วยช่วยมากินข้าวช่วย
โว้ย
ฮะ
มึงม่วนอยู่เมื่อคืนน่ะ
มวนอ่ะมวนมวนอ่ะ
ม่วนจนเมียเขามาด่า
เออต้องมีธรรมดาเนาะครับผมว่าจำเป็นขอเยอะเพื่อนลูกกระดาษ
เขาด่าในในเขาด่ามึงนะ
ฮะ
เขาด่าในไหน
อีห่าอ้าวเพื่อนลูกกระดาษกูอีห่า
แต่ว่าเรื่องเขาด่าอีกกระเทยหัวผูก
บอทำอีหนักหัวมันหัวเรามันเป็นน้องเอง
อืม
เอ็มเมามันเนาะ
อืม
รู้สึกยังมันเพื่อนกระดาษกูสัน
อืมอืม
สนุกน้ำเนี่ย คนคน
อยู่ละบอลใดโตเขาด่ามึงนะ
เนี่ยข่าวพกไม้เด้พก พกไม้ใหญ่ๆนั่น
กลางสุมเฮานะ
เออ
อืมอืม
เจ้าประจักษ์ง่ายกระดาษโอ้ยตา เจ้าประจักษ์ธรรมดา นะพี่ข่าวดาว ไปอ่ะเป็นนั่งโต๊ะพี่น้องอืมก็สิผลไปอ่ะ สิเพิ่นมวยเต้นบ่บ่น้องกองกัน อีแต่กะบ่ว่าแล้วบ่ว่าแล้ว
อืม
อืมช้าไปไป
บ่สูงมึงจะคนเนาะ
อืม
มันก็มามื้อเช้าเนี่ยบ่แม่นติ
มา
ตีห้าครึ่ง
อืม ดาวกินข้าวดาวไอ้
ไม่ใช่แสงคำไปซะแหละ
นี่ มาอีกข้าวอีเอ้ย
แสงคำเอ้ยกินข้าวเด้อ
ข้าว มูเต้นแซ่หำเต้นเนาะ
อย่างมากิน
กินข้าวยาย
ยายกินข้าวยาย
มากินข้าวนี่ ไปเก็บผักกับอีเอื้อยเออผูกน้ำสว่า
ยายจะไปคิดเรื่องพัวอีกแล้วโซ่อีก
มามากินข้าวดิ
มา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  กินเป็นหมูคะแนนจะสิแซ่บ
เห็นเห็นเจ๊คูณสัน เดี๋ยวจะอยู่แจ้ง
เจ๊คุณใส่
อ๋อ มันจะค่ายเด้ เห็นตีเต้นน้ำกันบ่เห็นตี
ร้านพี่ใหญ่นี่
ลูกหนาวนะ
เออเจ๊คูณนั่นบ่เห็นตีเต้นน้ำกันจนแจ้อะไรกัน
น้ำมึงนะ อ้วนๆนะบ่
เจ๊คูณนั่นเด้ลูกมันจะค่ายเด้ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเด้
ลูกประเบิน
จกท่าจกหน้าจกท่าจกหน้าเลย
เออกินเฮาถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งก่อน
โอเค มากินข้าว
เธอจะเธอไปเถอะจอย กินเป็นหมูแล้วเนี่ยนะ
อืม สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเรื่องนี้
ดาวกินดาวเอ้ย
แกงขี้เหล็ก
กินโหนดลามหมู
เรื่องราว การทอนเนาะ
มาหอนของเมื่อคืนนี่ต่อ
โอ้ยเหือเหือแตก
เนี่ย โตไปกินเนี่ย
ปากตาย ได้ยังมากินแซ่บยายเออ อ่า เขาท่องหันยักษ์ห้องเออ
เข้ามา สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเลย
เร็ว
กินโลดแกงขี้เหล็กกันนะ ขมขม
เป็นแต่สงสารซาจ่อยพี่น้องเอ้ยกินยังบ่ได้
ปากตายบ่ ห้องบ่อยากหอยังบ่เว้ย
อ่า เออเซ่ออยู่
โอ้
น้องอามบ่
เฮ็ดกันแต่หน้าบนมือมันเฮ็ด
อีมะนาวเออนั่น
นี่ครับ
เขามา
เป็นร่างร่างรวมตอนนี้
ว่าลืมเสื้อว่าเสื้อ ในรถนะ โอ้เสีย โอ้อีเหือมันครับครับ
เข้ามาเด้อ
แป๊บหนึ่ง
มีสองกัน
มาคุณ
เดี๋ยวยายเด้อ
เอาใส่ชีสนะกิน กิน
เป็นเพื่อนเธอเอง
มันบ่เหี่ยวบ่ดอกไม้เจ้าน่ะยังไง
ที่ไม่มาใส่
กินงัว
ไม่ชื่อง่วงไม่ใส่
มาแปรอามาเสียงต้องก่อน
เอาได้ เอาอย่าง มันดีว่า
มันใช่จะแซงข้ามเลยเหรอบุลูกไผ่เด้ อยู่หลุมบ่
อืมให้แหละมัน ลงไปเหรอมันบอกท่านกินเอาไปท่านอยาก
อืม
อ่ะเราเก็บมาใช่ไหม
เอาเขาอยากเขาหา
เราเก็บมาที่ครับ
เขาอยากฮะหาคือ เดี๋ยวมันจิบอึด
เจ๊แสดงว่าไปกินแกงน้ำมันอาจจะนะ
อืม
เมื่อไร
อืม
เจ๊แสดง
อืมอีบ่แม่นกัน
เออว่าแค่นั้นกับเมื่อ
บ่แม่นหน่อไม้อีอีอีปุ้ยนะบ่
แม่ตาไปคุดเวลามันกิน
เออจริง
ของแม่ตานะ
อืม
หน่อไม้หน่อไม้บงบ่แม่ตานะ
ทำไมบง
อืม ก็บ่ไปขุดเถอะเอามีดตัดเอา
อืม
มาหากับพี่ลี่
อืม
มีอยู่นอมันนะฮะคุดเวลามัน
คันต้มมันน่ะนะ
โทรบอกอีคุยนะ
บอกเพิ่นแล้วบ่
คันต้มจำแจ่วนะของอันนี้
ว่าจัง
เขามาคุณ เขามาเนาะมาหำมึงอย่านะหำ
เอา
หัว
บอกเพิ่นแล้วบ่ว่าผูกแขนน่ะ
ยัง ยังจะไม่กล้าหา
<coughs> เอา เดี๋ยวก็ลืมอีกยงจงไปจงมา
อ้าวแล้วว่าเพิ่น แล้วว่าเพิ่นสิมาอยู่แล้ว
บ่มาก็คือบ่เว้านำพ่อบักตา
เรื่องข่าวเด้อเมื่ออะไรบ้างนะ
ฮะ
โทรไป
โอ้โห
เดี๋ยวสิแชตบอกให้ดอก
เออ
อืมอืม
เออ
บอกไง
แบบนี้แหละ
เออ
แบบนี้แหละหน่อไม้นั่น
เออ
หลา
นางขาวแห่งใหญ่
เออ
มันบ่แม่นตัวแรงจอยบอก
ข้าวก็เด้อ หวานแห้ง
อันงัวน่ะตัวใหญ่บ่ซะงัวน่ะ
มือร่างไงนะเจ็บแล้ว
อืม จักคนประมาณครัวน่ะ
หืม
ครัวจักคน
ว่าพวกอีปืนเขาก็บอก บอกก้มเขาก็บอก
อืม ผัวอีว่า
อืมไว้ละ
ผัวผัวอีซุยแล้ว
อยู่กับตาบอย
เออก็สามคนแล้ว
ตาบอย
ตาพูดเด้ตาพูด
ที่เลย หึ บักอูด
ไข่
ตัวอีแคท
อืมๆ ผัวอีซี
กับพวกชี้ฮะ
อืม
เบิด
พอจะอยู่เนาะ
พอเศร้าเส้นนะ
ครับ
แกงมันมาถือสะเหลาได้
มามาเฮ้ยยังเสืออีร้อยบ่
เดี๋ยว
ว่าแม่ว่าเดี๋ยวเอามาเถอะคืน หมายว่า
บ่ทันได้ลูกบ่งัวน่ะ
อืม
อืม
เช้า
หนึ่ง
หัวเฮา
มึงบ่ได้อยากนอนมันเดี๋ยวนี้
หัวเฮาเพิ่นก็ว่ามันน้อย
คือบ่ไว้ให้มันแม่ออกแม่ให้ลูกบ่เอางัวเถิก
น้ำปลา
รักเอามา
หักน้อยมันหักมีเนื้อได้หัวเธอ ใจไปเบิ่งไม่ได้วานหัวมันน้อย
มันรอมันบ่อยาก
หักหักแม่หัว หัวแม่ก็ซี
น้องสโน่ก็ไปบอกเรียบร้อยว่าบุดองนะ
อ่ะ
อืม หน้ากอกหน้าการ
หน้าการก็บอกกัน
กะแลม
อืมมาเลย
กับลุงทราย
อืม
อืม
มาแล้วก็บาปได้
อืมอืม
น้องจิโน่ก็เฮ็ดชาต่อเฮือนทับปลาเฮือนแม่ทับปู
อืม น้องแต่เอือเตะ
อืมลงมา
เอือตุก
อืม
แม่ใจ
อืม พอใหญ่พายลงมาเบิด
อืมอืมอืม
เออ
ลงมาเบิดสายเฮา
เป็นนุ่ง
กับบักดาวก็ฮอดเขาบ่
น่ะมันก็บอกดาวมันหมดทันได้ออก
ฮะ อ้าวเราจะบอกจะสิกแหละ
มาแล้ว
ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มาแล้ว